กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เช้าหลายดอกพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนน้องนุ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีมีทางคุณยายเพิ่นก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นว่า บ่าวเก้าเอ้ย มาถ่ายทางเฮือนน้องนุ่นให้เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าข้าเห็นแล้วไปเลยเพิ่นก็ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่าวเก้ามื้อนี้ก็ได้มาถ่ายให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีทางคุณยายเพิ่นก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าตลอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่เอาคลิปแต่ละคลิปเอาลงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คอมเมนต์มาตลอดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันทางเฮือนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่หลายยายห่าง ไปเบิ่งไปชมกันทางเฮือนน้องนุ่นกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาปั๊บกับพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย พอดีทางหน้าบ้านเพิ่นบ่ได้เทคานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คักหลายคักหลาย ทางบ่าวเก้าก็สิเลื่อนช้าๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันทางเฮือนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย ละเอียดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ห้องน้ำติดเฮือนพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> แต่ว่าทางบ่าวเก้าก็ตั้งแต่ขุดห้องน้ำให้เพิ่นก็ยังบ่ได้มาถ่ายจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางบ่าวเก้าก็ไปพุ้นไปพี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาถ่ายให้เพิ่น โอ้ ห้องน้ำก็เอิงตึงหลังบักใหญ่พี่น้อง ห้องน้ำก็ได้ คักๆๆ งามพี่น้อง เหลือแต่ทาสีอย่างเดียวทางเฮือนน้องนุ่นกับพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีงบทาสี โอ้ย แต่สิคักแต่สิงามหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า FC หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ ถ้าว่าอยากมีงบมา อยากทา อยากซอยทางน้องนุ่นกับพี่น้องเนาะ หรือว่าทาสีทางเฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อมาทางบ่าวเก้าได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็จะได้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องนำกันตลอดไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอดีทางบ่าวเก้าก็ได้มาถ่ายให้คุณยายเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คุณยายอยู่ทางฝั่งไทยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างนอก คักๆๆ งามงามงามพี่น้องเอ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเฮือนน้องนุ่นนี่มันเพิ่นได้มุม เพราะว่าพื้นที่เพิ่นกว้างพี่น้องเอ้ย พอดีงามเฮ็ดอ่องต้องเลย เฮือนบ่าวเก้านี่ยากยากแน่ เพราะว่าทั้งพื้นที่มันแคบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โถ่ บ่าวเก้าก็เอากระแจไว้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิบ่นั่นซะบ่นี่นะ เพิ่นสิบ่ว่าลักงัดเข้าเฮือนเพิ่นซะบ่นี่นะ ยืมกระแจเพิ่นมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เอานำป้าเพิ่น ปึ๊บ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เปิดภาพเข้ามากับพี่น้อง ข้างในก็ได้ คักคักคัก งามงาม เหลือแต่ทาสีกับปูกะโลพี่น้องเอ้ย ถ้าปูกะโลทาสีนี่ โอ้ย เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งข้างในทางห้องน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ห้องเพิ่นกว้างเด้อ ห้องน้องนุ่นครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาถ่ายก็บ่เห็นเพิ่นเจ้าของเฮือนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เจ้าของเฮือนก็จักไปทางใด คักหลาย คักหลาย งามงาม ทางเฮือนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย ຫ້ອງນ້ຳກໍຕິດເຮືອນຢ່າງຄັກເລີຍພີ່น้องเอ้ย ແບບບໍ່ອອກໄປນອກເລີຍພີ່น้องเนาะ ຢ່າງສະດວກສະบายพี่น้อง กลางค่ำกลางคืน ผู้หญิงผู้หญิงก็บ่ต้องย้านพี่น้องเอ้ย หรือว่าปวดท้องถ่ายเข้ามา ลิฟต์เข้ามาทางในเฮือนเรียบร้อยโลดพี่น้องเอ้ย ปุ๊บ <laughs> โอ้ย คักๆๆ พี่น้องเอ้ย อัดประตูตึ้มไว้โลดนี่ คักๆๆ อัดเซกับพี่น้องเอ้ย ตู้ซิดเพิ่นว่าเอาห้องน้ำติดเฮือนโลดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ยังทันละขึ้นเฮือนขึ้นซานพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนน้องนุ่นก็ได้ <coughs> เพิ่นยังก็บ่ได้ขึ้นเฮือน เพิ่นว่าสิขึ้นทางเดือน 4 เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ครับ เดือน 4 ก็อาจจะบ่ດົນดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณสัก 10 มื้อ หรือว่า 5 มื้อ 10 มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็บ่ได้ถามเพิ่นชัดเจนพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าเข้าไปในเมื่อกี้นี่ก็มืดๆ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา อัดประตูให้เพิ่นก่อน บ่ได้ทาสีพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเพิ่นก็ได้ โอ้ ทางกองส่งกองทรายเพิ่นก็ยังเหลือหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากเพิ่มเติมมาอีหยังก็ยังได้ หรือว่าเฮือนคงเฮือนครัวก็ยังได้อยู่ ทรายพี่น้องเอ้ย กองเพ่งๆ กองบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยบาดนี้พี่น้อง เหลือแต่ขึ้นเฮือนพี่น้องเนาะ ฮอดเดือน 4 เพิ่นก็ขึ้นเฮือน ผูกข้อต่อแขนพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากผูกแขนน้องนุ่นก็ติดต่อมาหาทางบ่าวเก้าได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องพี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าคลิปต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องมีความคิดความเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแน่พี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าหลายๆ แน่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็จงขอขอบบุญและขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมแต่ต้นจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณา ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ขอเพิ่นร่ำๆ รวยๆ กันเบิดกันสู่คู่สู่คน เบิดกันสู่หม่องสู่บ่อน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางว่าเขาว่าผิดพลาดประการใด ทางบ่าวเก้าต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสู่คู่สู่คน พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะ ก่อนล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี